สวัสดีค่ะ กาก้าบูชาเหรียญค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำและแบ่งปันให้กับพี่ๆกันทุกท่านเลยค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรเต็มองค์ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะคะ ออกปีหกห้าค่ะ เดี๋ยวมาดูเหรียญด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นกล่องฝาใสนะคะ ออกที่วัดบ้านไร่นะคะ ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลค่ะ เป็นเนื้อทองแดงเหล็กน้ำพีนะคะ ด้านหน้าปั๊มหลวงพ่อทองค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ ปั๊มยันยังสวยงามมากเลยค่ะ เป็นเจริญพรเต็มองค์นะคะ ของหลวงพ่อทองสุทธาสีโลค่ะ เดี๋ยวส่องให้ดูเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ปั๊มออกมาอย่างสวยค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เจริญพรค่ะ ปั๊มอีกหนึ่งปั๊มด้านนี้ค่ะ หลวงพ่อทองสุทธาสีโลค่ะ code number เหรียญนี้ค่ะ สี่หลักนะคะ อายุ เจ็ดสิบสาม ปีของท่านนะคะ ปั๊มออกมาสวยจริงๆเลยค่ะนี่ เนื้อทองแดงเหล็กน้ำพีค่ะ ดูด้านหลังกันก่อนค่ะ หลังเหรียญนะคะ ปั๊มเมตตามหานิยมค่ะ นี่ค่ะ สมปรารถนา ปั๊มยันออกมาอย่างสวยเลยค่ะ ออกที่วัดบ้านไร่นะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อเลยค่ะ เหรียญเจริญพรเต็มองค์ค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจบูชานะคะ น้องจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งเลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กาก้าบูชาเหรียญด้วยนะคะ ถ้ามีเหรียญไหนมาแนะนำพี่ๆทุกท่านจะได้เห็นค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ